ก่อนทำมากมายใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้หนูจะมาเรียนเรื่องสีเขาเล่นลูกโป่งกันนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
สีอันนี้หนูจะไม่เรียนนะ
แถวแรกสีอะไรบ้างคะคุณครู
จนไงแล้ว สีชมพูสีชมพูไม่ใช่สีชมพูสีชมพู แล้วก็สีเขียวสีเขียว สีชมพูชมพูเขียวเขียว
ค่ะแล้วแถวต่อไปล่ะคะ
ก็แถวนี้ไง ม่วงเหลืองม่วงเหลืองแล้วก็ม่วง แล้วก็เหลืองแล้วก็ม่วงแล้วก็เหลืองค่ะ
ค่ะข้อต่อไปอย่าลืมนะคะสีฟ้ามีกี่ลูก
ค่ะ สีฟ้าสีฟ้า แล้วก็สีส้มสีฟ้าแล้วก็ฟ้า ส้ม ฟ้าฟ้า
โอ้ค่ะเก่งมากค่ะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ
แดง ฟ้า เขียวแดงฟ้า เขียวแดงฟ้า
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย